สามข้อครดิโอ
ไม่กี่วันก่อนได้มีการประกาศชื่อภาคต่อของหนังไล่เชือดหน้ากากผีที่เป็นตำนานอย่าง Scream ออกมา ในชื่อว่า Scream ใช่ Scream เฉยๆเนี่ยแหละ ชื่อเดียวกับภาคแรกในปี 1996 เลย ท่ามกลางเสียงถกเถียงของแฟนหนัง เรื่องความประสาทของการตั้งชื่อ บางคนพยายามแก้ต่างว่าเป็นการ soft reboot หรือภาคต่อกึ่ง reboot จึงจำเป็นต้องตั้งชื่อเหมือนกับภาคแรกต้นฉบับ แต่ก็ถูกเอามาเปรียบเทียบกับ Halloween 2018 ที่เป็นภาคต่อโดยตรงกับ Halloween 1978 นั่นก็จะยิ่งทำให้หนังมีสองภาคที่ชื่อเหมือนกัน ส่วนตัวแล้วสตาร์ลอร์ดเกลียดการตั้งชื่อหนังแบบนี้มากๆ จึงเป็นที่มาของรายการ The Spin-off รายการที่จะสปินคุณออกไปพบกับสิ่งละอันพันละน้อยที่คุณอาจมองข้ามไปในโลกภาพยนตร์ จะพาไปดูความยุ่งเหยิงของฮอลลีวูดในการตั้งชื่อภาคต่อกัน เราจะพานั่ง time machine ย้อนกลับไปในช่วงอดีตกันอีกสักครั้ง โดยสื่อต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นนิยาย บทละคร แทบจะจบในตัวเองแทบทั้งสิ้น แต่ราวๆศตวรรษที่ 19 ก็เริ่มมีการต่อยอดเรื่องราวที่อาจจะยังเล่าไปไม่จบไม่เต็มอิ่ม ให้มีเรื่องราวต่อไปได้อีก ภาคต่อก็เริ่มต้นขึ้นในวงการหนังสือวรรณกรรมก่อน ก่อนที่จะเข้ามาสู่วงการหนัง หนังภาคต่อเรื่องแรกของโลกเท่าที่มีการบันทึกไว้ก็คือ The Fall of a Nation หนังปี 1916 ซึ่งเป็นภาคต่อของ The Birth of a Nation หนังที่เข้าฉาย1ปีก่อนหน้า เอาเข้าจริงชื่อหนังภาคต่อในยุคแรกๆ มักจะเป็นการเล่นคำจากชื่อของภาคก่อนหน้า เช่น Dracula ภาคต่อชื่อ Son of Dracula คือยังคงชื่อเดิมไว้ แล้วเพิ่มชื่อต่อเข้าไป เทียบกับหนังไทยก็เช่น สมศรี 422R ภาคต่อชื่อ สมศรี โปรแกรม B ปีนี้2ขวบ คนดูก็พอจะเข้าใจได้ว่ามีความเกี่ยวเนื่องกัน ในหนังสมัยใหม่ก็ยังพอมีใช้บ้าง เช่น Rise of the Planet of the Apes ภาคต่อชื่อ Dawn of the Planet of the Apes และ War for the Planet of the Apes ชื่อยาวหน่อย ซึ่งเข้าใจได้ไม่ยากว่า 3 เรื่องนี้ต่อเนื่องกัน เพราะมีคำเชื่อม คือ Planet of the Apes บางแฟรนไชส์ที่ชื่อภาคต่อไม่เหมือนกับภาคก่อนหน้าเลย ทางสตูดิโอก็ช่วยเหลือคนดูโดยการเพิ่มชื่อแฟรนไชส์เข้าไปในชื่อภาคต่อ เช่น Twilight นิยายภาค 2 ชื่อ New Moon โดดๆเลย แต่เวอร์ชั่นหนังก็ใจดีเติมให้ว่า The Twilight Saga New Moon ให้คนดูรู้ว่าเป็นภาคต่อของ Twilight อีกเรื่องที่ชัดๆก็คือ The Hunger Games ในนิยายภาค 2 ใช้ชื่อ Catching Fire โดดๆเลย แต่ในเวอร์ชั่นหนังก็ใจดีเติมให้ว่า The Hunger Games Catching Fire ให้ด้วย ต่อมาจึงมีการใช้ตัวเลขแทนชื่อภาคต่อ ซึ่งเรื่องแรกๆที่มีการนำมาใช้ก็คือ The Godfather โดยภาค 2 ก็เติมเลข 2 ที่เป็นเลขโรมันเข้าไป การใช้เลขโรมันแทนภาคต่อเป็นที่นิยมในยุค 1970 ถึง 1980 เช่น Rocky Star Wars Star Trek ส่วนเลขอาราบิกก็เริ่มใช้ในยุคเดียวกัน เช่น Jaws การนับเลขภาคต่อด้วยตัวเลขเป็นอะไรที่เบสิกและเข้าใจง่ายที่สุดแล้วตามความเข้าใจ เพราะผู้ชมสามารถเข้าใจได้ทันทีว่าเป็นหนังลำดับที่เท่าไหร่ของเส้นเรื่อง โดยไม่จำเป็นต้องทำการบ้านมาก่อนมากนัก เมื่อเทียบกับหนังภาคต่อที่ใช้ชื่อด้วยซับไตเติลหรือชื่อรอง เช่น Harry Potter and the สิ่งต่างๆ ถ้ามองจากคนภายนอกหรือชาวมักเกิล เมื่อเห็นชื่อหนังที่ไม่มีเลขภาคกำกับ ก็อาจจะต้องกลับไปทำการบ้านว่าภาคไหนเป็นลำดับที่เท่าไหร่ หรือแม้กระทั่งหนังมาเวลที่นอกจาก Iron Man กับ Guardians of the Galaxy ที่นับเลขภาคเป็นตัวเลข เรื่องอื่นๆในจักรวาลแทบจะไม่นับเลขภาคเลย ก็อาจสร้างความสับสนแก่ผู้ชมบ้างในการเลือกดู หนังเจมส์บอนด์ก็เช่นกันที่ไม่มีเลขภาค แถมมีตั้ง 25 ภาคเป็นอย่างต่ำ แต่เมื่อศึกษามาแล้วก็จะเข้าใจความต่อเนื่องได้ไม่ยากนัก แบบนี้ Star-Lord ก็ยังถือว่า perfect อยู่ แต่ทีนี้เมื่อฮอลลีวูดมันเกิดประสาทแดกขึ้นมา แล้วนึกอยากตั้งชื่ออะไรก็ได้ เราลองมาดูกันดีกว่า เริ่มจาก Predator หนังปี 1987 พอมีภาคต่อ หนังใช้ชื่อว่า Predator 2 โอเค อันนี้ make sense แต่ทีนี้พอมีภาคต่อมาอีกภาค แล้วในเรื่องไม่ได้เชื่อมต่อกับ 2 ภาคแรก แต่ก็ยังคงอยู่ในแฟรนไชส์เดิม เลยใช้ชื่อ Predators เติม S แบบนี้ก็ได้เหรอ เติม S แล้วเป็นหนังภาคต่อได้เลยเหรอ ทีนี้พอกระแสไม่ดีก็เลยรีบูตใหม่ ใช้ชื่อว่าอะไรนะ Predator เติม S 3 ตัวไหม ก็ไม่ใช่ แต่เป็น The Predator เติม The ไม่เติม S อยากให้ทุกคนนึกภาพมีมที่เฉินหลงเอามือกุมหัว Predator Predator 2 Predators The Predator ขอยาดมหน่อย พูดถึงหนัง Predator ไม่พูดถึง Alien ก็คงไม่ได้ Alien หนังภาคแรกที่ฉายในปี 1979 พอมีภาคต่อล่ะ Alien 2 ได้ไหม ไม่จ้า Aliens เติม S อีกแล้ว <sighs> อะไรมันจะมักง่ายขนาดนั้นวะ ถ้านึกภาพไม่ออก ลองสมมุติหนังอย่างหอแต๋วแตกที่มีภาคต่อ แล้วเรียกหอแต๋วแตก เติมสอเสือการันเข้าไป จะร้องไห้ ขออย่าให้พจน์อานนท์มาฟังพอดแคสต์ตอนนี้นะ กลับมาที่เอเลี่ยน พอเป็นภาค 3 ล่ะ กลับไปเรียกเอเลี่ยน 3 ซะงั้น ต่อมามีภาคต่อ แทนที่จะเรียกเอเลี่ยน 4 อ๋อไม่จ้ะ Alien Resurrection โอ้ย แล้วมันเป็นอะไรถึงเอาตัวเลขออกไปซะแบบนั้น เอาแค่ 4 ภาคแรกยังปวดหัวขนาดนี้ ถ้าต้องนับรวม Prometheus กับ Alien Covenant เข้าไปอีก จะยิ่งวุ่นวายขนาดไหน Rocky ที่เคยกล่าวถึงไปแล้วก็มีปัญหา ตัวหนัง 5 ภาคแรกใช้เลขโรมัน 1-5 เรียบๆ สวยงาม perfect ปัญหาอยู่ที่ภาค 6 ไม่รู้ลุงสตอโลนคิดยังไง ไม่เรียก Rocky 6 แต่เรียก Rocky Balboa ชื่อนามสกุลจริงของพระเอกในเรื่อง เรื่องอะไร Rocky หนังปี 1976 กับ Rocky Balboa หนังปี 2006 เป็นหนังคนละเรื่องกัน สตาร์ลอร์ดขอยาดม ต่อมามีภาคต่อในรุ่นลูก ใช้ชื่อ Creed และ Creed 2 เลขโรมัน อันนี้ยังพอเข้าท่า ได้แต่หวังว่าภาค 3 จะไม่เล่นพิเรนทร์ Fast and Furious ในบ้านเราไม่มีปัญหา เพราะค่ายหนังใช้ชื่อเดียวมาตลอดคือ เร็ว แรงทะลุนรก ตามด้วยหมายเลขภาค สวยงาม Perfect จะมีปัญหาก็คือชื่อที่ใช้ในอเมริกานี่แหละ เราลองมาไล่กันดูทีละภาค ภาคแรก The Fast and the Furious จำชื่อไว้ มีคำว่า The นำหน้า ทีนี้พอภาคต่อมากลายเป็น Too Fast Too Furious ตรงนี้เป็นการเล่นคำที่เจ๋ง ปฏิเสธไม่ได้ คำว่า too ที่แปลว่า 2 มันพ้องกับ too T-O-O ที่แปลว่ามากเกินไป ต่อมาพอเป็นภาคต่อภาคแยกก็เรียก The Fast and the Furious Tokyo Drift กลับไปมี The นำหน้า ทีนี้จากตอนแรกที่อาจจะไม่มีภาคต่อ ก็ดันมามีภาคต่อ แทนที่ควรจะเรียกว่า The Fast and the Furious 4 ไม่จ้า เรียก Fast and Furious เฉยๆ แบบนั้นแหละ แค่นั้นแหละ ตัด The ออก เปลี่ยนคำว่า and จากตัวอักษรเป็นสัญลักษณ์ตัว and แทน สรุป The Fast and the Furious หนังปี 2001 กับ Fast and Furious หนังปี 2009 เป็นหนังคนละเรื่องกัน อย่าเพิ่งหลุดนะลูก ต่อด้วยภาคที่ 5 ควรจะใช้ชื่อต่อว่า Fast and Furious 5 ก็ไม่ใช้อีก ไปเรียก Fast 5 เฉยๆ สั้นๆ อ่ะ โอเค ถ้าจะตั้ง nickname ย่อๆให้ตัวเองว่า Fast ก็ได้ ภาคต่อไปก็น่าจะเป็น Fast 6 นะ ไม่ค่ะ Fast and Furious 6 อีเหี้ย สตาร์ลอร์ดกำลังจะหมดความอดทน เจอภาคต่อไป Furious 7 ตกลงคุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ เดี๋ยวก็ Fast เดี๋ยวก็ Furious คุณพี่ไปจูนช่องสัญญาณให้ตรงกันไหมคะ ภาคที่ 8 อยากตั้งชื่ออะไรก็ตั้งเลยนะ ไม่ขอยุ่งแล้ว สรุปได้เป็น The Fate of the Furious งงไปหมดแล้วพี่จ๋า ภาคที่ 9 ควรจะเป็นอะไรล่ะทีนี้ Fast ก็ใช้ไปแล้ว Furious ก็ใช้ไปแล้ว สุดท้ายออกมาเป็น F9 ใช่แล้ว ตัว F เฉยๆ ทำไมถึงตั้งชื่อหนังตามใจตัวเองได้ขนาดนี้นะ งั้นเอางี้เลย สตาร์ลอร์ดขอเสนอชื่อภาคที่ 10 ให้เลยก็แล้วกัน ในฐานะที่เป็นติ่งของแฟรนไชส์นี้ อ่ะ 1 2 3 The Fuck and the Furious because fuck you อ้าว ดูเสียงไม่ตรงเหรอ หนังสยองขวัญก็มักจะมีปัญหาในการตั้งชื่อ ขอเริ่มจาก Final Destination ใน 3 ภาคแรกนับเลขอาราบิก ต่อเนื่อง สวยงาม Perfect พอมาเป็นภาค 4 กลับไม่เรียก Final Destination 4 เรียก The Final Destination เชี่ย Final Destination หนังปี 2000 กับ The Final Destination หนังปี 2008 เป็นหนังคนละเรื่องกัน แค่เติม The เราลองมาเดากันดู ภาคต่อไปจะเรียกว่าอะไร The Final Destination 2 ไหม ก็ไม่ Final Destination 5 อีบ้า แล้วทำไมกับภาค 4 ถึงเรียกไม่เหมือนชาวบ้านวะ เรื่องซอก็เช่นกัน 6 ภาคแรกนับด้วยเลขโรมัน สวยงาม Perfect พอเป็นภาค 7 กลับใช้ชื่อ Saw 3D เพราะฉายด้วยระบบ 3D ค่ายหนังที่เอามาฉายในไทยต้องเติมเลข 7 เข้าไปเองแก้เขิน ต่อมาก็มีภาคต่อ ก็ควรจะเป็น Saw 8 เลขโรมัน แต่ไม่ค่ะ จิ๊กซอว์ที่เป็นชื่อของตัวร้ายตลอดกาล เอางี้ ก่อนที่หนังจะได้ใช้ชื่อจิ๊กซอว์หนังมีชื่ออย่างไม่เป็นทางการว่า Saw Legacy ก็ไม่ค่อยต่าง แต่อันนี้ไม่พูดก็ไม่ได้ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของความประสาทแดกคือแฟรนไชส์ฮาโลวีน หนังไล่เชือดสุดโหด เริ่มจากฮาโลวีน หนังภาคแรกในปี 1978 ภาคต่อลำดับที่ 2-3 เรียก Halloween 2 และ Halloween 3 Season of the Witch ตามลำดับ นับด้วยเลขโรมัน สวยงาม Perfect แต่พอมาภาค 4 Halloween 4 The Return of Michael Myers กลับใช้เลข 4 อาราบิก ทำไมไม่มีความต่อเนื่องกันเลย นึกอยากใช้เลขโรมันก็ได้อาราบิกก็ได้เหรอ เพราะมันไม่ได้ ภาคต่อมา Halloween 5 The Revenge of Michael Myers เลขอาราบิก ต่อเนื่องจากภาคก่อนหน้า ยังพอยอมรับได้ พอภาคต่อมา Halloween The Curse of Michael Myers เฮ้ย เลข 6 หายไปไหนวะ แล้วตามท้องเรื่องภาค 4 5 6 ก็เป็นไตรภาคที่เรื่องราวมันต่อกัน จู่ๆจะเอาเลข 6 ออกไปทำไมวะ สตาร์ลอร์ดเริ่มเสียสติ หารู้ไม่ว่าหายนะเพิ่งเริ่มต้น ภาคต่อมาชื่อ Halloween H2O 20 Years Later ฮะ H2O ที่แปลว่าน้ำเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ H20 20 ก็คือ 20 ปีต่อมาจากภาคแรก ก็คือหนังปี 1998 เชี่ยเลขแบบนี้ก็ได้เหรอวะ ภาคต่อมาควรเรียก H21 ไหม ก็ไม่ เรียก Halloween Resurrection เฉยๆ อะไรนะ Resurrection อีกแล้วเหรอ คำนี้เป็นหนึ่งในคำโหลๆที่แฟรนไชส์หนังชอบเอาไปตั้งเป็นภาคต่ออีก นี่ยังไม่นับ Halloween กับ Halloween 2 ที่ชื่อเหมือนกับ 2 ภาคแรกเป๊ะ แต่เป็นเวอร์ชัน reboot ที่ฉายในปี 2007 กับ 2009 อีกนะ จนกระทั่งปี 2018 ก็มีภาคต่อกึ่ง reboot อีกที โดยใช้ชื่อว่า Halloween เฉยๆ แบบนั้นแหละ โดยเล่าเรื่องราวต่อจากภาค 1978 ถึง 40 ปี เชี่ยทำไมไม่ใช้ตรรกะจากภาคก่อนมาใช้ เป็น Halloween H40 วะ สรุปก็คือแฟรนไชส์นี้มีหนังชื่อเดียวกัน 3 ภาคและ 2 ภาค ฮอลลีวูดไม่เคยเรียนรู้เลยเหรอ ไม่นึกถึงใจผู้ชมเลยเหรอว่าจะสับสนขนาดไหน เวลาไปบอกชาวบ้านว่าเราชอบหนังเรื่อง Halloween นะ ก็จะต้องมานั่งนึกต่ออีกว่าเวอร์ชันไหนวะ 1978 2007 หรือ 2018 โอ้โหโคตรบ้าบอว่ะ ประเด็นการตั้งชื่อภาคต่ออาจจะเป็นเรื่องไร้สาระที่สตาร์ลอร์ดก็ไม่รู้ว่าจะเอามาบ่นๆด่าๆทำไม แต่ก็ต้องนึกถึงใจผู้ชมด้วย ในเมื่อตัวเองระบุว่าเป็นภาคต่อ sequels ภาคต่อ ก็คือต่อเนื่องจากภาคแรก ความต่อเนื่องตรงนี้แหละที่เป็นปัจจัยสำคัญ ชื่อหนังก็จะเป็นตัวประสานภาคก่อนหน้ากับภาคนี้เข้าด้วยกัน มาลองหาแนวทางกันดูดีกว่าว่าฮอลลีวูดควรตั้งชื่อหนังภาคต่อแบบไหน ตั้งชื่อภาคต่อแบบเติมตัวเลขเข้าไป เพราะมัน basic และเข้าใจง่ายมากๆ เช่น Iron Man Iron Man 2 Iron Man 3 สวยงาม Perfect เติม Subtitle หรือชื่อรอง เช่น Thor Thor The Dark World Thor Ragnarok ตราบใดที่ชื่อยังเป็นไปในแนวทางเดียวกัน สวยงาม Perfect เติมทั้งเลขภาคและชื่อรอง เช่น Terminator 2 Judgment Day Superman 4 The Quest for Peace สวยงาม Perfect เพิ่มคำเข้าไปโดยยังคงชื่อแฟรนไชส์เดิม เช่น Halloween Halloween Kills Halloween Ends ถึงแม้ภาคเก่าๆจะน่าด่า แต่สำหรับไตรภาคใหม่ก็ชดเชยตัวเองเรื่องการตั้งชื่อได้ดีอยู่ ภาคก่อนหน้าตั้งชื่อมายังไง ห้ามไปทำลายคอมโบเด็ดขาด เช่น เปลี่ยนเลขโรมันเป็นเลขอาราบิก หยุดนับเลขไปดื้อๆ หรือการวางชื่อหนังต่างๆ สำหรับหนังรีเมค ถ้ามีภาคเดียวสามารถใช้ชื่อเดิมจากภาคต้นฉบับได้ เพราะแค่ผู้ชมรู้ว่ามันคือรีเมค ก็ไม่ต้องทำการบ้านมากนัก นอกจากกลับไปดูภาคต้นฉบับตามแต่สะดวก สำหรับหนังรีบูตสิ่งที่ไม่ควรทำแน่นอนคือการเพิ่ม The นำหน้า Star-Lord ขอประณาม มันเป็นวิธีการที่เลวมาก และสร้างความสับสนให้แก่ผู้ชม เพราะคำว่า The มักจะถูกละไว้เวลาพูดถึงชื่อหนัง จะเป็นการเพิ่มความสับสน เช่น Predator กับ The Predator Suicide Squad กับ The Suicide Squad เป็นหนังคนละเรื่องกัน นอกจากการเติม The การตั้งชื่อภาครีบูตที่เหมือนกับภาคต้นฉบับ ไม่ได้เป็นความผิด แต่ก็ต้องพิจารณา ด้วยความที่หนังชื่อเดียวกัน เล่าเรื่องคล้ายๆกัน จะสร้างความสับสนได้ วิธีแก้ที่เหมาะสมคือเติมชื่อรองเข้าไป ตัวอย่างที่น่าชื่นชมคือ Spider-Man โดยเวอร์ชันแซมไรมี่นับเลข 1-3 เวอร์ชันมาร์คเว็บใช้เป็น The Amazing นำหน้า เวอร์ชัน Marvel ก็เติมชื่อรองเข้าไป เช่น Homecoming Far From Home ต่างๆ ผู้ชมก็จะเข้าใจได้ว่าเป็นคนละเวอร์ชันกัน ก็ไม่ต้องทำการบ้านมากขนาดนั้น วิธีที่เสนอคงจะเรียกว่าขอความร่วมมือก็ไม่ผิด เพราะผู้ชมก็ไม่ได้มีอำนาจในการตั้งชื่อหนังอยู่แล้ว แต่กับสตูดิโอก็ควรนึกถึงใจผู้ชมด้วย ต่อให้ยุคนี้จะมี Google Wikipedia IMDb Rotten Tomatoes ที่ให้ผู้ชมเข้าไปทำการบ้านกันได้ในเพียงไม่กี่คลิก แต่อันไหนที่จะเป็นการช่วยกันได้ ก็ควรช่วยๆกัน เพราะทุกคนต่างก็เจอเรื่องราวชวนปวดหัวในแต่ละวันมามากพออยู่แล้ว อย่าให้ต้องมาปวดหัวกับอีแค่ชื่อหนังอีกเลย ติดตามรายการ The Spin-off ได้ทางแอปพลิเคชัน Podcast ชั้นนำที่รองรับระบบ RSS Feed พบกันวันพฤหัสบดีเว้นวันพฤหัสบดี พูดคุยแลกเปลี่ยนไอเดียกันได้ที่ Twitter @starlord4k @theopeningcast สำหรับวันนี้สวัสดีครับ